นี่สอบเทอมที่แล้วผ่านไปนี่ได้ได้เลขเกรดเลยนะ
ได้เลขเกรดสี่ค่ะ
อ่าเกรดสี่สองตัวเลยใช่ไหมคณิตหลักคณิตเพิ่มใช่ไหม
ค่ะ
อ่า ปีนี้อยู่มมสองเนาะ
ค่ะ
เออ เออแล้วเรียนเรียนกับครูติไปเทอมหนึ่งเป็นยังไงบ้าง อืม
ก็สนุกดีค่ะเข้าใจ
เข้าใจ เข้าใจดีอะรู้สึกมีสูตรสูตรลัดที่วินนี่รู้สึก รู้สึกว้าวไหมที่เรียนกับครูติเนี่ย
ค่ะ
มีสูตรเลยหารากที่สามใช่ไหม
ค่ะ
อืมที่แบบว่าเพื่อนเพื่อนหลายคนก็งงใช่ไหม
ค่ะ
ว่าวินนี่เอามาจากไหนใช่ไหม <laughs> อ่าโอเค ที่แบบหารากที่สามหลักล้านไม่กี่วินาทีก็ตอบได้แล้วเนาะ เออ ครูก็จะ ถ่ายทอดวิชาความรู้ให้ให้วินนี่เก่งๆอืมแล้วก็ปูพื้นให้แน่นๆนั่นเอง อืม โอเค